จะกราบลงที่หมอนกราบ3 ครั้งได้เลยนะครับ
เด็กๆนั่งอยู่ในแอร์ก่อนไหม
เดี๋ยวเร็วอีกเร็วอีก
ได้แหละ
เบียงเบียงเบียง
อ๋อเขามีล้อ
ครับถ้าพิธีพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันแล้วว่า
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องสังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมด้วยสิ่งของบริวาร
พร้อมด้วยสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทัทานานี้ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยสิ่งของบริวาร
ด้วยสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยสิ่งของบริวาร
ด้วยสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลายตายาย
ครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ได้รับกุศลผลบุญ
ขอให้ได้รับกุศลผลบุญ
ขอให้กิจการ
ขอให้กิจการ
และหน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้มีแต่ความเจริญ
ให้มีแต่ความเจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
มั่นคงถาวร
มั่นคงถาวร
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลละนานเทิน
ตลอดกาลและนานเทิน สาธุ
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวช่วยกันยกประเคนภัตตาหารให้อาจารย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจับโต๊ะทีเดียวเลยนะครับจับโต๊ะพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวรอพร้อมๆกันนะครับ นะครับจับโต๊ะนะครับเดี๋ยวมองกล้องซ้ายมือด้วยนะครับ1 2 3สาธุครับ ครับถ้าเสร็จแล้วก็ปล่อยมือได้เลยนะครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวทีมงานดูแลพระอาจารย์ให้นะครับ นะครับนั้นเดี๋ยวไป
ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป
สบายสบายนะจ๊ะ หลวงพ่อเห็นก็ชื่นใจ อิ่มบุญอิ่มสุข ครับ